อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ อยู่กับผม Boy Excavator นะครับ กับ รถขุด ไอ้หนุ่มมะกัน <laughs> กำลังที่จะเดินทางไปที่บ่อนะครับผม เวลาเดินมันก็จะสบายนะครับ เอาเรานำเดินหน้า เราไม่ต้องใช้มือ ยัน ใช้เท้าเหยียบเอานะ ส่วนเราก็ ถ่ายวิดีโอบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะ ไม่ได้เก่งนะ นั่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันน่ะ ถามว่าปวดเมื่อยไหมมันโอ้เอาเรื่องกันนะครับไมโครเนี่ยมันไม่ใช่ว่า จะสบายนะนั่งปวดหลังทั้งวันเนี่ย อายุน้อยไม่อะไรอะตอนอายุเยอะๆเนี่ย สามสิบขึ้นเนี่ยเริ่มละ เริ่มที่จะปวดหลังมั่งปวดขามั่งอู้ เราไม่ได้ขยับไปไหนเลยอะนั่ง อยู่กับที่ นั่งอยู่กับที่ก็เอาเลย นั่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะพี่น้อง น้องๆอยากขับไมโครนะต้อง เอาว่าเป็นอาชีพที่ดีนะอาชีพที่สร้างเงินได้ เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองได้นะครับ แต่ก็ต้องมีใจรักด้วยนะเพราะว่าส่วนมากแล้วไมโครมันก็อยู่แต่ ในป่าเออ ในป่าใน ที่ บุกเบิกอะ ซื้อของกินเนี่ยก็หาซื้อยากบางทีก็บางงานบางหน้างานก็ น้ำอาบก็ไม่ค่อยจะมี ของกินก็ข้าวเคอก็ต้องลำบากหน่อย เรื่องการอยู่การกิน อากาศยามเช้านะฮะ